วัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ จะมา อธิบายเรื่องการเข้า Zoom สำหรับ นักศึกษาใหม่นะครับ อันดับแรกนะครับ อันนี้ผมเข้าจากโทรศัพท์มือถือนะครับ ผมก็ไปเลือกที่ LINE ก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่กลุ่มของเราที่เป็น Open Chat นะครับ กลุ่มสมาธิและรูปฌานนะครับ กลุ่มนี้เราจะรับลิงก์ได้จากที่นี่นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้มีลิงก์ขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นลิงก์นั่งสมาธินะครับ ที่เขานั่งกันกับหมู่นะครับ เราก็แตะที่ลิงก์เลยครับ เอานี้ไปแตะที่ลิงก์เลยนะครับ นี่นะครับ แตะเสร็จปุ๊บ มันจะมี หน้าต่างนี้ขึ้นมาถูกต้องไหมครับ ให้เรามาดูที่ ปุ่ม3จุด3จุดด้านล่างขวามือเห็นไหมครับ จุด3จุดด้านล่างขวามือนะครับ แตะที่จุด3จุดเนี่ยนะครับ ที่เป็นแนวตั้งเนี่ยครับ เห็นไหมครับ พอแตะขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยนั่นแหละเดี๋ยวผมแตะให้ดูใหม่อีกทีนะครับ3จุดด้านล่างขวามือนะครับ แตะเสร็จปุ๊บมันจะมีข้อความ pop up ขึ้นมาใช่ไหมครับ ให้เราเลือกที่ Open in your default browser นะครับ มันจะไปเปิดโปรแกรม Zoom ให้เลยนะครับ เห็นไหมครับ มันเปิดโปรแกรม Zoom มาให้ละ การใช้ Zoom ก็ประมาณนี้นะครับ เวลาเราไปรับลิงก์ก็ไปรับที่กลุ่ม LINE นะครับ ประมาณนี้นะครับ เอาละโอเคนะครับ จบแล้วครับ